สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับเจอกันเป็นประจำนะครับในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าสนใจนะครับ iPhone รุ่นใดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับถ้ามีโปรพิเศษลดราคาน่าซื้อนะครับเราจะนำมาทำคลิปรีวิวถึงราคาแล้วก็โปรโมชั่นนะครับให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาในช่วงส่งท้ายเดือนพฤษภาคมกันนะครับสำหรับ iPhone 12 รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายท่านให้ความสนใจนะครับซึ่งถ้าเทียบกับ iPhone 11 แล้ว iPhone 12 ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone แนะนำให้เป็นรุ่นเริ่มต้นได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 12 ในตอนนี้ ซึ่งราคานะครับล่าสุดเราสามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องศูนย์ไทย ซึ่งราคาแต่ละร้านหรือว่าโปรก็จะไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับโปรแต่ละเดือนว่าจะมีการลดราคามากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้นะครับถ้ามีการปรับราคาหรือว่ามีโปรพิเศษ ผมก็จะรีบนำมาทำคลิปนะครับให้ท่านได้ทราบถึงข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับว่า iPhone 12 หรือว่า iPhone รุ่นอื่น ราคาล่าสุดน่าสนใจไหมนะครับถ้าเราสนใจก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ แต่ว่าถ้าราคายังไม่ถูกใจก็แนะนำให้รอไปก่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 12 ซึ่งก็จะมีราคาจากหลายร้านเหมือนเดิมนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันนะครับดูจบบอกเลยว่าท่านตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับว่าจะซื้อ iPhone 12 ในตอนนี้ดีไหม เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูนะครับก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน LazMall สำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับก็คือจะเป็นโปรลดราคาส่งท้ายเดือน ซึ่งก็จะมีทุกเดือนนะครับ iPhone ทุกรุ่นลดราคาพิเศษ รวมถึงยังมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วย จากราคาปกติ 29,900 นะครับ iPhone 12 ลดราคาล่าสุดเหลือ 18,100 บาท ราคานี้ยังไม่รวมการใช้คูปองนะครับ ถ้าท่านอยากจะได้คูปองส่วนลดก็กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ทักแชทจะมีส่วนลดแจกเพิ่มให้ เก็บคูปองได้ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 17,100 เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็เก็บเงินปลายทางได้เลย หรือว่าท่านอยากจะผ่อนนะครับเขาให้ผ่อนสูงสุด 10 เดือน กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ ไปเลือกได้เลยว่าเราจะผ่อนแบบไหน ผ่อนผ่านบัตรอะไรนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้สำหรับสีมีให้เลือก 6 สีนะครับ ความจุเริ่มต้นที่ 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันเลยนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 24,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 18,100 บาทนะครับราคานี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น ในส่วนของสีตอนนี้มีเหลือแค่สีดำแล้วก็สีขาวนะครับสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับซึ่งร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 18,900 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีสำหรับความจุก็มี 3 ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับท่านชอบร้านไหนจาก Apple Studio 7 หรือว่า iStudio นะครับก็กดเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับซึ่งลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูกันที่ราคาจากแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรก iPhone 12 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 24,900 ลดราคาเหลือ 18,100 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับขายโดยทางร้าน iStudio สำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 18,900 บาทนะครับสั่งซื้อวันนี้มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้นะครับลดสูงสุดถึง 500 บาท ถ้าใช้โค้ดลดราคาราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 18,400 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับอยากจะผ่อนได้สำหรับสีมีเหลือเป็นสีขาวสีดำสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับความจุมี 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้ดูกัน 2 ร้าน ชอบร้านไหนเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่าช่วงปลายเดือนแบบนี้นะครับ iPhone 12 จากค่ายมือถือค่ายไหนที่มีการลดราคาให้น่าสนใจที่สุดนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 12 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 7,990 บาท ราคานี้จะมีส่วนลดเพิ่มให้นะครับก็คือเราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ True นะครับแล้วไปสั่งออนไลน์นะครับค่อยไปเลือกเอาว่าจะเลือกเป็นโปรแบบไหนเขามีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาท เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้นนะครับถ้าใช้โค้ดราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 6,990 บาท รวมถึงถ้าเรามี True Point ก็นำไปเป็นส่วนลดเพิ่มได้ด้วยนะครับ ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทเท่านั้น ซึ่งส่วนลดของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงลองไปสอบถามดูก่อน ถ้าเราจะซื้อ iPhone 12 จาก True นะครับ ส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับ ซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 7,990 บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 9,990 ทั้ง 2 โปรนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าสัญญาในการใช้งานจะมีทั้งหมด 18 เดือนนะครับ ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 9,990 บาทนะครับ เมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 5,350 บาท สัญญา 24 เดือนนะครับ ถ้าเป็นโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท สัญญา 24 เดือนเหมือนกัน แล้วก็โปร 1199 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 13,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 โปรนี้สัญญา 12 เดือนเท่านั้น เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 9,990 นะครับ ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 9,990 เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 5,350 บาท สัญญา 24 เดือน โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,990 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท สัญญา 24 เดือนเหมือนกัน โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 12,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 สัญญา 12 เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 24,900 ลดราคาเหลือ 19,000 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย True นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 7,990 บาท ถ้ามีส่วนลดหรือสั่งออนไลน์ก็ลดลงไปอีกนะครับ เหลือประมาณ 6,000 ถึง 6,990 บาทประมาณนี้ ชอบโปรไหนนะครับ อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 13,900 ย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับ เหลือ 12,900 รวมถึงถ้าเรามี AIS Point นะครับ ก็ลดราคาเพิ่มเติมได้อีกด้วย ซื้อวันนี้ซื้อ 1 แถม 1 นะครับ ก็คือซื้อ iPhone 12 รับฟรีนะครับ เป็นหัวชาร์จเร็ว 20 วัตต์นะครับ เป็นแบบ USB Type C Power Adapter เมื่อท่านซื้อเครื่องเปล่าราคาปกตินะครับ โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น มีให้เลือก 2 ความจุนะครับ ก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สำหรับสีมีสีสีนะครับ สีขาว สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีดำ วิธีการสั่งซื้อเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางด้านเว็บไซต์ของ AIS ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์ไม่เป็นก็ไปสอบถามไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปร ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 12 ความจุ 64 กิกะไบต์โปรโมชั่นลดราคาพิเศษส่งท้ายเดือนพฤษภาคม ซื้อได้ที่ราคา 990 นะครับราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายลดให้อีก 1,500 นะครับราคาเหลืออยู่ที่ 6,490 บาทเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 4 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 7,990 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 บาทโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 9,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 12,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 เหมือนกันนะครับทั้ง 4 โปรจะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ